คันนี้จบอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับคาร์บอนนะครับมอนซ่านะครับตัวขอบ ยี่สิบ นะครับสองหกห้า ยางนะครับสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับติดเพจข้างแก้มไฟเลี้ยวไม่มีแล้วเอาไฟเลี้ยวออกให้ลูกค้ากระจกเหมือนเดิมไฟฟ้านะครับและถูกระจกให้ลูกค้าเป็นดำเงานะครับตัดอุดทำสีนะครับไปเป็นครีบฉลามฝาท้ายไฟฟ้าด้วยคันนี้ อยู่ในโปรเหมือนกันนะครับดูดูงานนะครับดูงาน อาร์ เอส นะครับสวัสดีครับ PAO ISUZU กัลปพฤกษ์ครับวันนี้นะครับเดินทางมาส่งรถลูกค้านะครับเป็นรุ่น MU-X Active สองจุดสอง นะครับตอนนี้ก็คืออยู่บ้านลูกค้าแล้วอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับเดินทางมาถึงที่เองนะครับอันนี้เป็น MU-X Active นะครับ สองจุดสอง เครื่องยนต์ MaxForce นะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทสำหรับตัวสีขาวมุกนะครับคันนี้นะครับผมจัดโปรให้ลูกค้านะครับดาว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคันนี้จบอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับด้านหน้านะครับตรงนี้ ไฟตัดหมอกมีให้เหมือนเดิมครับเป็นตัว แอล อี ดี ตรงรุ่นนะครับไฟตัดหมอกนะครับนี่แล้วก็เสริมนิดนึงข้างหน้านี้อ่ามีกิมมิคเล็กๆนะครับเป็นโลโก้ อาร์ เอส ลูกค้านะครับฝาคาร์บอนนะครับมอนซ่านะครับตัวนี้เป็นของแท้ทรง เอ็ม นะครับฉ่ำๆแบบนี้นะครับ จัดให้อยู่ในโปร หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมข้างๆนี่นะครับ ติดเพจข้างแก้มไฟเลี้ยวไม่มีแล้วเอาไฟเลี้ยวออกให้ลูกค้ากระจกเหมือนเดิมไฟฟ้านะครับและถูกระจกให้ลูกค้าเป็นดำเงานะครับตัดกับตัวแรปหลังคาครึ่งคันดำเงาแบบนี้นะครับเป็นเด่นด้านหน้านะครับนี่ไม่มีแล้วเสาอากาศ ย้ายอุดทำสีนะครับไปเป็นครีบฉลาม เป็นที่เรียบร้อยนะครับครีบฉลามของผมเนี่ยใช้งานได้จริงครับนะครับตัวนี้ฟังวิทยุได้นะครับ อ่ามาต่อกันที่ล้อแม็กลืมไม่ได้เลยนี่ล้อแม็ก ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับสองหกห้า ยางนะครับสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกลายล้อแม็กนะครับนี่ขอบ ยี่สิบ จัดให้นะครับอยู่ในงบ หนึ่งแสนสองหมื่น ด้านท้ายด้านท้ายด้านท้ายนะครับ นี่แล้วก็จะมีโลโก้นะครับ อาร์ เอส ให้ลูกค้าด้วยนะครับติดข้างหน้าติดข้างหลังให้ลูกค้าเลย ด้านท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยคันนี้ อยู่ในโปรเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นฝาเดิมคือลูกค้านะครับ อ่ามาดูภายในนะครับภายในอ่า ภายในเบาะหนังของผมนะครับ มีโลโก้ อาร์ เอส แล้วนะครับ เพจ อาร์ เอส แล้วนะครับเบาะหนังนะครับดำเดินได้เขียวเหมือนตัว อาร์ เอส เลยนะครับมีปักโลโก้ที่หัวเบาะให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าดูดูงานนะครับดูงาน อาร์ เอส นะครับตัววัสดุงานครับนี่นะครับ มีแบบเป็นหนังอย่างดีให้ลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะครับในงบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับด้านภายในนะครับ มีกุญแจ push start ด้วยนะครับ ใช้งานได้นะครับนี่ push start ปุ๊บนี่นะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับผม เป็นไงครับลูกค้ากับโปรโมชั่นนะครับคันนี้ ดาว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทผมจับจบให้ลูกค้าแบบนี้เลยลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่น MU-X Active นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง มีสีขาวและ สีบรอนซ์เงินครับสนใจลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยสวัสดีครับ